ตอนนี้เรามาเกิดแล้วสั่งสมบุญเอาไว้แล้วแต่ตอนจะไปเกิดก็ต้องทำให้เป็นถ้าทำไม่เป็นไม่รู้หลักวิชานี้มันอันตรายนะจ๊ะมีผู้มีบุญหลายท่านดียดไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนก็ตามจะชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูง ถ้าไม่เคยมันนึกถึงบุตรไม่รู้จักหลักสูตรของชีวิตก่อนเดินทางไปสู่ปรลโลกปัจจัยใสละไปดีใจหมองไปไม่ดีไปหาบายไม่รู้ตรงนี้ก็จะทำไม่เป็นใจใสยอยุ่ทีนนึกถึงความดีที่เราทำใจหมองเพราะวันนึกถึงสิ่งที่เราเดิชีวิตผิดพ,พลาดที่เราทำไม่ดีเนี่ย มันมาใช้เห็นไม่ว่าเราจะมีความ,มารู้หรือไม่มนะีถ้าไม่รู้หลักสูตรชีวิตก่อนเดินทางไปสู่ปรโลกจะทําทไม่เป็นยิ่งโดยเฉพาะช่วงสุดท้ายของชีวิตมันมีโรคภัยไข้เจ็บบางคนก็ทุกขทรมานมากบางคนก็ปานกลางบางคนก็น้อยไม่เหมือนกัน แต่จะทุกข์ทรมานน้อยมากากลางหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ตั้งรู้จักหลักวิชาถ้าไปรู้ก็ทำให้เป็นเพาทำไม่เป็นแล้วมันอันตรายนะอันตรายอย่างไรแม้สั่งสมบุญมา,มากๆแต่เราไม่เหมั่นนึกเพราไม่เขใจใต้ใหม่ๆนี่เมื่อความทุกขเวทนาครอบงำใจมันก็จะผูกพันอยู่กับความทุกข เจ็บป่วยยังขาดสติเวลาหลุดไปจากกายอย่บไม่จะอยู่ที่บ้านหรือนึกถึงใครก็ไปตรงนั้นวนเวียนอยู่เจ็ดวันแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่จากยมโลกเข้ามาพาไปตามกำลังแห่งมีบากกรรมที่เราทำเอาไว้ตรงนี้มันจะให้ช่องกอ่อนถ้าเดิมเล่าสู่ผูรี เป็นอาจินเป็นอาจินนก,กรรมเจ้าที่เขจะพาไปในยมโลกของมานรกขุมมากก่อนหมายถึงว่าจะเราทำบุญกับบาปควบควูค่กันไปโดยไม่รู้ว่าบาปเป็นอย่างไรหรือทำบุญก็ือทำไปอย่างนั้นทำตามน้าทีมั่งนานๆก็จะไมีศรัทธาสักทีหนึง่งหรือทำบุญสงเคราะห์โลกเป็นส่วนใหญ่ตายใหม่ๆก็จะไปอย่างนี้แหละ ที่ที่เวลาไปเนี่ยเดินานางไปมันไปด้วยลักษณะที่ไม่มีเสือ้อมีผ้ามีแต่เครื่องบรรนาการเขาใส่กันอยู่มันตกอ,อกตกใจโถคุมตัวไปเขาไปอกสั่นกันหวอยู่ที่หน้าลานอีกลานวิบ้ากสาอีกมีสิ่งแวดล้อมที่เห็นแล้วหน่าสยองน่าสะเปรึงกลัวใจ่ายิงหมองหดหูหนะักเข้าไปอีก พอถึงคราวประกาศที่ตัวเดินตามก้าไปในสภาพที่เลยเปล่าอย่างนั้นนะมีคนคุมไหมมีเครื่องรรรนาการไปหวาดเสียวอีกตอนเป็นนั่งอยู่ตรงบันลังหน้าบันลังนะแต่โชคดีก็ฉายลวบุญมาให้ดูก่อนพอเราลึกได้เ็นไฟน้าเป็นมาบุญนึงจะส่งผลน้ำละหลุดมาก่อนเต็งจะมารับบุญที่กอุทิศไปให้ ซึ่งมันมีที่เก็บอยู่ที่ว่าบุญไปคอยอยู่ที่ยมโลกล้วถึงจะมีขั้นตอนจะออกมาก็อาจจะหลุดมาจากตรงนั้นได้เพราะบุญส่งผลได้ภายหลังมันก็อกสานขวัญแขวขวขาจะเดินทางไปต่างกําลังแห่งบุญไปสู่เทวโลกก็ต้องผ่านขั้นตอนนั้นก่อนเพราะเราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นจะเห็นว่านารกสวรรค์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวเรามันไม่ใช่เพียงใกล้ตัว หรือไขใจผิดกไกลตัวจนไม่ศึกษาแล้วก็ไม่ใจไกลตัวคมณมาศึกษาบ้างถ้ามันเกี่ยวกับตัวนะมันต้องศึกษา